สบายดีพ่อแม่พี่น้องอืมตอนรับกับสู่ซองชินนท์มาหน้าคือเก่าพี่น้องวันนี้ตอนค่ำๆแรงๆพี่น้อง
คือบ่คือใหม่แน่
มาทางป่าทางดงพี่น้อง มาเห็นไม้เพิ่นตัดไม้และจ่ายและจี้พี่น้อง สิมาขอไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาไป บ่ได้ยำเองดอก ไปข้าเจ้ายำ
ไม่ยังละย่ำนั่นเว้าแล้วอธิบายดิ ไผย่ำย่ำจังได๋เลย
ไม่ แกนคูนพี่น้อง
เออเขาว่าจังซั่นได้ไหม ย่ำย่ำย่ำ
ยำเนี่ยนี่ยำยังมันยำแกนมันนี่แหละ
ใส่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  ใส่มองไหนมองไหน
หมอกมันเพิ่นบ่ยำนี่
โอ้
จักแดงหรือบ่แดงครับแต่ว่า
กิน กินแก่นว่าแม่นมอดเนาะโลดเนาะ
เป็นแกนพี่น้องเอ้ยต้องสีเหลืองแต่ตัวหัวแกพี่น้อง
อันนี้บ่แม่น
น่าจะคอมือน้องคอน้ำเพลินเรียบร้อยแล้วคอมันเอาเลยสบายดี
โอ้ยหนุ่มเจ้าก่อน
สบายดีครับพี่น้อง
โอ้
ตัวเงี้ยวๆนี่เนาะจะเป็นแกน
ใส่ใส่ใส่แม่นแม่นแม่นอยู่
ไม่ใหญ่อยู่แต่แกนมันบ่ใหญ่ไปได้
โอ้เอาเอาเอา
อันนี้บ่แม่นไม้ไทยอันนี้นะแกนคูน
โอ้ยพี่น้อง
เออ
แกนขึ้นพี่น้อง
เออ
เอาไปฝากพวกที่แคลดีพี่น้องเอ้ย ยำไม่ยำตอก
บดีดอกเบอร์สิเบิร์ดอะไรแก้วนั้นแต่ว่าก็อมเอาซื่อ
เอาโอมซื้อว่า
เออ
เราพอได้ยำบ่มีแห้ง
อม อื่นหลุดเข้าไว้เห็นบ่ ตัวนี้เป็นอะไรตัวเสกเบิ่งดีๆมึง
น้อยเนาะแกนน้อยหน่อยได้
น้อยบ่น้อยก็บ่เอาเฮ้ย เพิ่นมักแกนใหญ่เด้ซุ่ม เขี้ยวนั่น
ตอนนั้นเป็นปองเนาะ
เออปรมาจารย์แกนในมวลนั่น
เลดเฟิร์นะนะ
เออไปข้างไก่ข้างเป็ด
เออ เออซุ่มน้อยแต่ว่าแกนกะนั่นว่าในก็บ่สู่ตอนนั้นตอนนั้น
บ่ได้เรื่องเว้ย กันอัน
ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปไปถามมันให้ไปถามมันว่าเพิ่นว่าผ่านผ่านผ่านจังมาเอาอีกให้เพิ่น
อืมเอาไปซ้ำนี้ก่อนเลยบัดที่เพิ่นว่ามันคักแล้วจะคิดมาเก็บเอาอีก
อืม อืม
เออ เออ ไปบ้างเพิ่นว่ามันแสบมันเพิ่นแล้วจังสิมาเอาเก็บอีนะเออ
อืม
ไปพี่น้องพ่อกันยังมองเพิ่นพุ่นละ
ปานนมมัน
มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว
หม่อมเข้าหม่อมเข้า
กลับมาฮอด
แล้ว
มองฮอดบ้านแล้ว
หม่อมไงว่า
น้องแสบพี่น้อง เดี๋ยวจะจะลงมันยังหนักเบิ่งก่อน คุณเรียกบางปากของจักพี่น้อง อืม
คิ้ว
แค่เอาอยู่ตลอดเวลาพี่น้องเอ้ย แค่ตลอดเวลาก็ต้อง
คิ้ว
ไม่นี่มัน
ลง
สิ้นเปลืองตลอดได้พี่น้อง
ลงเพ
ยังไงกาซีพี่น้อง
มีมาพีเด
ฮะ
ซีสุ
เออบ่ได้ว่าอันผู้หนึ่งผู้เดียวอันเคลียร์อันอยู่แท่นี้นะพี่น้องคุมนี่นะเพิ่นมักไหม้พี่น้อง มักสีแดง เฮ้ เบิ่งทั้งมุมนี่พี่น้องก็คือกันพี่น้องเอ้ยโห <laughs> มีแต่ปากสีแดงๆพี่น้องอืม
เดี๋ยวมึง
ปากสีแดงๆย่ำอย่างอื่นนะย่ำว่าเจ็บแห้วเจ็บขาง มาย่ำแกงขูนี่เฉยๆย่ำ
ง่ำไหมฮะง่ำได้
ย่ำ ย่ำไม่นะย่ำได้พี่น้อง
พวกจำพวกเขาเหินจะง่ำได้
อืม โห กินจนเก้ง
อืม
เห็นได้จงเขาหยั่ง
อืม
อืม เป็นอย่างไรเห็นแล้วเก็บเข้ามาพี่น้องเห็นเขาตัดแล้วก็มันสะอ่อน เพิ่นแค้วเฮ้ย เอาเข้ามาเพิ่น
ผู้หันเห็นเด้เราผู้หันเห็นได้ว่าอันว่าที่นั้นราชินนท์ทายลงเพจแล้วแก่เส้น
อืม อืม เอาสองทอนก่อนพี่น้องถ้ามันแสบจังเอาเอาเมยมันตัดได้หลายถอนได้สี่ห้าถอนพู แต่มันหลายต้นแต่ว่าคันมันเอาเข้ามาเบิ้งคันมันแสบจังไปเก็บเอาอีกมันตัดทาง
เก็บมาโหลดแคบมีแคบเรียบร้อย
ทางหน้าเหินทางเตอร์เด้ อืม
เก็บมาโหลด
แต่ว่ามันเชี่ยวห้าวคือจะเป็นแต่แกนมันนะเขาบอก
ที่ห้าวห้าวค่ะมันเอานั้นได้แก่ขุนพ่ายหรอก
อันนี้นะบอก มันจะแดงอันนั้นแล้วแต่บอกคือด่า
ที่นนนี่พาไปบอกปิ้ง
แดง
มันวันนี้อีดีไปเอา
อืม มาแล้วผู้ไปพานะเอ้ยผู้ไปพานะพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วแต่อยู่เพื่อนหมอบ้านนอกพี่น้อง ให้หมอบ้านนอกล้างแผลล้างบาดให้ซะก่อนยังบ่ลงมาฮอดพี่
มาวันนี้แหละหมอนอนคืนหนึ่งแก้แหงอยู่แล้วนอนคืนหนึ่ง
อืม อืม อันนี้เข้ามา
นี่ละมาแล้ว
บ้านพี่น้องเอาแกงขูนเข้ามาบ้านลง
นอนบ้านวางหลอนนอนล่างเพนอนซักยาหมอให้ยา ซักมาเด
ก็เรื่องการเรื่องประมอมพี่น้องไปปาดว่านี่เขามาเรียบร้อยแล้ว
มาทายเอาซี่แล้วไป
อยู่หมอบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
เอาผู้กินมาพูน
เออ อ้อมเนี่ยธรรมศาสตร์บ้านโลงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เข้ามาตอนค่ำๆห้าหกโมงแล้วแหละ เกลียวย่ำเกลียวดี เจออันผู้หนึ่งเด้
ที่นึงเอ็ดกินอยู่กับ
ผู้หนึ่งไอ้กินดิ ยังมีอีกผู้หนึ่งพี่น้องผู้มักอ่ะ ไปเบิ้งให้ก่อนพี่น้องจักคนอยู่มุมใด
มือมีหมาผู้มือ
ไปซองมันก่อนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกินอีกยังอีกผู้หนึ่งได้ผู้มักมักยำมักเคี้ยว ไม่นี่ไม่ยังยำเปิ้นนี่เจ็บแห้งแต่ขยำไม่นี่โอ้ยได้การ เอามานาโกงเหินพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำๆเอาแกงขูนเข้ามาเฮ้อ
เอามาเยอะ
เอานะเหินในบ้านนะเหินตัด
เออ
เหินในบ้านนะเหินตัดอันไรเห็นเลยน้ำลายลายอันได้ลายชีถอนได้
แจก ง่าย อันนี้หน่อยนะ
มันไม่ได้เข้ามาหนำได้กินเพื่อน
ปนไป
นี่พี่น้องผู้หนึ่งผู้ที่สามพี่น้องนี่
นี่นี่
ผู้แควมานี่ ผู้แควมาผู้ที่สามผู้แกงขูนเข้ามานี่ผู้หมักแกงขูนนี่ เราห้อยห้อยคมเหมือน
อืม
เราจะปนใส่กระป๋านี่
อืมนี่มันจะก้อยต่างหาก
เฮ้ยไหนเลย ป่าเพื่อประคอ
ปลาคอสองตัว
เอาเสื้อประคอสองตัว
แล้วแล้วกลายไปช่อน
มันไปซ่อนเสื้อ
น่าอันหงก็อันไออัน คือเทงหน่อยไอ้กล่องชี้ฮะ ไปแล้วมันนำค้อนให้เพิ่นเอา
ของสีเอ้ยนั่นนี่นะเขาอันนี้นะบอเตอร์นี่บอ
เออ ก็ไอ้หน่อยเอ้ยอันช่วงขาม
อืม มันจะปนป่าพี่น้องกับหอยพร้อมอาหารแหลงมานี่
อืม
ได้ผักหอมพร้อมการกินข้าวแล้วนี่ก็ต้องแค่วพี่น้องมาเพิ่นแค่วกินข้าวแล้วก็ย่ำโลด มันจะนอนเพิ่นแล้วก็ขายเอาก่อนจะนอนนี่กินข้าวแล้วก่อนจะนอนก็ได้ได้ลายความได้จากความ
ความเดียว
ความเดียวแล้วเบิ่งหนังอันไหน
อืม
เอากินข้าวแล้วก็แล้วว่าช่องทำความเบิ่งหนังจบ
อืมเบอร์มีเบอร์
ดูไปเบิ่งหนังจบบ่ดีนะ
เพิ่งจบอยู่กับแค่ตัวความเดียวยา
ระยะ
อืม
มันอิ่มบ่รู้ว่ามันเด้อ
อิ่ม อิ่ม
มันอิ่ม
อืม
อีม
<laughs> อิ่มดอก
อีเขาเป็นเมื่อเช้าเอาเมื่อ
ที่ขานล่างที่ขาน
อืม
ขาย
ที่ข้านขายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหนังอย่างเดียว
ตรงนั้นงั้นอย่างเดียว
อืม
ตรงนั้นนะจบจบจบขู่เก้า
จบคือเก้าหลังคันมันมูลกับมีมูลกับมีจบแต่ว่า
แล้วแต่เนาะ
เดี๋ยวนอนนะก็ให้นอน
อืม เอามาสองถอนแล้วเพิ่นว่าคันมันแสบต้องเอาไปเอามืออีว่ะเพิ่นตัดห้าหกถอนมันแต่ว่ามันมีโลงแกนมันนะ
เออ
ของใหม่นะก็ซ้ำ ซ้ำหานี่แหละฮาโต้นี่แหละแต่มันนะนะ แกนมันนะมีแต่ซ้ำแฮนกิวได้
ได้อืม
แต่เป้ามันเป็นอันแกนขูดพ่ายเพิ่นว่า แต่จำมันแดงแดงแต่คำมันแดงก็จังบอกมันไหว ลองแค่มันคำมันแดงว่าไหวจะไปเก็บมันไหวได้
แม่นเลย
เพราะว่าอัน
นั่นนี่
พอเลิกอะเขาผู้ผู้แค่เขาก็เอานะผู้มีแค่เขาก็เซยเขาก็ทิ่มอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้ เอ อ
แต่ไปขอเพิ่นว่าอันเพิ่นได้ป่ะเอาไปลบเพิ่นว่าไปลองเบิ่งคำมันแดงแกมาเมื่อเพิ่นว่า
ได้ เออ
มันแกงขูนเขาไม่อื่นเขาลงเต่าเนาะแกงขูนเขาไม่ลง
อ่ะ หลงแล้วมันสับคือเพื่อนนะ
ลงบ่ แกงขูนไหน
คันมันยืนหลง
เออแล้วแต่บ่
เรียกเต้ มันสับคือเพื่อนนะ
เขาเบิ่งอีป้ามอมไม่ยังไม่หมาทันยุกปิ้ง
บ่
เนื้อหมอบ้านนอกพี่น้องบ่มอมเพิ่นให้หมอบ้านนอกล้างแผลก่อน จักสองสามมื้อแผลดีแผลเศร้าจัง ลงมาพี่น้องอืม มาแต่เอื่อยควันมันลงมาก่อนแล้ว แต่เฮาก็บ่ได้แวะเพิ่นซ้ำเขามากายพี่น้อง มาหาป้าผู้ทางสนพี่พี่น้องเอาแกงคู่มาฝากเพิ่น แกนใหม่แกนตอกเคี่ยวเข้าไป ย่ำเข้าไป
มันเอ็ดเสียมไอ้บัญชีค่ะ
คุม อืมคุมนี่คุมนี่แค้วพี่น้องเคี่ยวใหม่เคี่ยวต่อคุมนี้นะพี่น้องเอ้ย
เออ ไอ้เสียมไอ้มัน
อืม
พอดีนะ
คำไม่ได้บรรยุงเนาะถ้าเสือก็ดิ
อะกู
เอือเอือนะ โอโพเพเพ
มันก็
ปนหอมเนาะเอาเสื้อผักไอ้หอมห้อยโดด
หอมหอย
เอาผักเสื้อละหอมเลยได้พี่น้องไอ้ปนปูปนปลา
อันนี้อยู่ก้อยห้อยตัวนี้
จะค่อยห้อยบ่
ก้อยห้อยตัวนี้
ห้อยนะก็เนาะมันมีได้ลายบ่ เพิ่นงมบ่อยนะ
ก็หมมตามมันนั้นนะ
ไปผู้เดียวเพิ่นนะ
ก็น้อย
เอาละอม เพิ่นปนปลาแล้วเพิ่นจะก้อยห้อยพี่น้องเอาแกงขูนเข้ามาเห็นเพิ่นอันนั้นก็ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดกินก่อนหอมเด้ คำแล้วแล้วมันได้คำแล้วยุงนะเอือเอือแล้ว
เดี๋ยวได้เอ็ดวินแต่ไงแต่ไงนั่นมันมีคุก
อืม
ช่วงบูดที่ละแล้วคือได้
นี่ยายกายพี่น้อง ยายกายมีแต่แขวมันออกมานี่
มึงไม่เอาเอาไปงม
ยายกายบ่ได้เคี่ยวหมากพี่น้อง
กิน
สามสาว บ่มีลูกมีผัวพี่น้องเอ้ย
นะ
อืม
ตาบดีบ่
<laughs>
อ้วนมาว่าแบบนี้นะหลักหายได้ยังไง
เอาเบิ่งก่อนพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้ห้องกินน้ำหอมมาดิไปไปทางนั้นอีกพี่น้องเอาทองแกงขูนี่ไป สัน
ถ้ายังไม่ชักอ้าวผู้กองร้อนกัน
ตัดภาพมาทางนี้อีกพี่น้อง พอเรื่องซักยมซักยา
ไม่ชักหรอ
ซักวัคซีน
พี่น้อง
เฮ้อ
ได้ยังไงนะ
ตอนค่ำๆพี่น้องเป็นมุมมองได้อยู่
อย่างเถอะ
นั่น เยอะอันเยอะเขียวมาไอ้แล้ว เยอะเขียวไอ้แล้วพี่น้อง มา ผูอันนี้นะผูกับ ผูกับแก้มกับแก้มมาเพิ่นจะเขียวมาไอ้แล้วนี่ ได้ผูได้มามาเฮ้อแล้วก็ เขียวอีก กำลังจัดผูไว้พี่น้อง จัดหมากจัดผู้ไว้ อืม อืม จัดหมากจัดผู้พี่น้องเอ้ย ตอนค่ำๆหาหกโมง ตอนนี้
ขายแล้วเฮ้ย
ขายได้ไง
ขาย
มันกินข้าวแรงนี่แหละความนึง อืม
อืม เยอะ
ยังมีแค่หมายอยู่
มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวแกล้งขูดลงใต้รถแล้วแหละ ซีได้ล่าได้จากอะไรพี่น้องเอ้ยจะเอาลงแล้วแหละตลดนี่สิกลับบ้านกลับเงื่อนพี่น้องคำเลยหกโมงเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง ไปพอกันโอกาสหน้าไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชินนท์บรรณาด้วยพี่น้อง ก็มกขอบใจลงหนาพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย